นั่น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 
อ้าว อุ้ย
เฮ้ยธรรมดาเด้อจ้ะนี่
อ้าว
น่า
หลังนี้ครับ
ยกโปแล้วจ้า
อ้า
นั่น
ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 11 มีนาคม 2567 จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องล่องห้วยล่องห้องคือเก่าจ้าพิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอพุนทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้ามื้อนี้พ่อปามีก็มาใส่คนเดียวคือเก่าจ้าพี่น้องเพราะว่าแม่ปามีก็ เตรียมงานนะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
สิเฮ็ดงานบุญจ้าพี่น้องบุญกองบัวจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานคือมื้อนั้นบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับกสิย่ามขึ้นไปเทิงๆก่อนครับพี่น้องจาก สองสามหลังนี่แหละครับ จังสียามลงหลุมเนาะครับ เป็นจะได้
ลอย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 
แม่ปลาหมีเพิ่นว่าลอยครับพี่น้อง
ลอยลอยอยู่จ้า
สิหน่อยสิหลายเป็นไดเนาะ
แม่นจ้า
อ้าว
น่า
ถือแน่ครับ
ทางแหลเข้าจ้า หากินไก่บาทอีกเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวปลาตัวสีขาวๆได้พอปะมี ฮะกุ้งก็มีบ้านนี้ เป็นปลาซิวเขาจ้า เฮ้ยกุ้งขาวจ้ะ
เป็นกุ้งใสเนาะ
จ้ะ มื้อนั้นพอปะมีมาคนเดียวมานเด้อจ้ะพี่น้อง มาใส่คนเดียวจ้ะ มื้อนี้ก็สิมานคือมื้อนั้นแล้วเนาะ
ลุ้นเบิ่งครับ
หลังที่สองจ้า
ขอลุ้นน้ำกันเลยครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่ แต่ว่าสิน้อยสิหลายก็ลุ้นน้ำกันจ้า เอ้ย
อ้าว
น่า โอ้ยสิให้มาผู้เดียวตลอด
แม่นบ่
อย่าเพิ่งนับได้เฮา
ลุ้นน้ำกันจนหลังสุดท้ายพุ่นแล้วครับพี่น้อง
16หลังคือเก่าจ้าพี่น้อง
แม่นครับ ถือหน่อยถือหลายก็สะสมกันไปครับ มือมานมือบอเนาะ
แม่นจ้า
เฮาก็บ่ฮู้ดอกครับว่าสิถือหรือบ่ถือครับพี่น้อง
เนี่ยบ่เห็นเนาะ
ครับผมลุ้นไปนำกันครับ
พอปามีบอกแม่ปามีว่าโอ้ย น้ำแนมบ่เห็นเพิ่นว่าจ้ะ
น้ำคือพี่น้องไหลหมองนะครับ
จังอาหารติง
มีหยังกระปูบ่ <laughs> ขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่า
อ้าว
ติงอยู่ติงอยู่
อ้าว
น่าน เอ้ย
สะสมไปครับพี่น้อง
กุ้งก็มีเป็นกุ้งใสจ้ะพี่น้อง ซุปไปอีกได้บ่พอกัน
<laughs> เอาทางกลางเว้นกลางคืนเลยบ่ อ้าวได้เทเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
เฮ้ยธรรมดาเด้อจ้ะนี่
ถึงแม้สิบ่หลายก็บ่ทันผาดเนาะ
แม่นจ้า
ปลากระเดิดได้ปีนเลยปลากระเดิดกับกุ้งเนาะ
เออเทเอา ของแท้เพิ่นก่อน เป็นกุ้งใสจ้ะพี่น้อง เอ้ยนั่น กุ้งโมงนี่สีกลางคืนเนาะ กุ้งใสนี่สีกลางเว็นจ้ะ
กุ้งใสก็สิเข้ากลางคืนกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นคือสิหิวแล้วเนาะ
<laughs> พี่น้องเพิ่นมาไล่มองกุ้งบ่ตามมองได้เนาะ <laughs> อ้าว
อ้าว
สามหลังจ้า
สวยๆครับ
อีกหลังจ้า
หลังนี้ว่างใหญ่ครับพี่น้อง
ว่างไงมันจะถือร้าย
ใส่อยู่ถ่ายว่างครับ จะได้ว่างใหญ่ๆบ่เคยถือว่างใหญ่ๆจักเถื่อเนาะเฮา
แม่นจ้า
ลุ้นเบิ่งครับ
โอ้ยท่วม
ท่วมกระบูดบ่
ท่วมกระบูด
อ้าวลุยเลย
ใส่ท่วมพร้อมเนาะ
แม่นครับ
บ่มีว่าบ่เคยถือว่ายังไงถืออยู่
อ้าวถืออยู่ครับหักบ่หลายครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สงสัยใส่ถ่วมบ่จักว่าบ่มีเพิ่นบ่เข้า <laughs>
อ้าว ได้เทอยู่ครับ
บ่ผิดหวังดอก น้ำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเทอยู่เดี๋ยวเทอยู่ โอ้ยเป็นปลาซิวเขาเนาะ เป็นส่วนมากเลยจ้ะ นะ ลุ้นกันต่อจ้า เป็นจังได๋หลังนี่ <laughs>
น้ำลึกคือกันครับหักใส่บ่ถ่วมเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นจ้า ฮะติงอยู่น่า
อ้าวอ้าว มีแน่ครับพี่น้อง
อันนี้สิเป็นปลาเก็ดแข็งพอบ่มี กุ้งอีกเลยจ้ะพี่น้องเฮ้ย
เป็นกุ้งขาวกุ้งใสเนาะ
คันแม่น
ลองเบิ่งบ่จักมื้อ
แม่นจ้ะ บ่ทันได้มาใส่จักเทื่อกุ้งแถวนี้เนาะ
แม่นครับ
ลุ้นนำกันจ้ะมื้อนี้สิมีหยดๆโตนๆบ่ <laughs> ได้ยกเรื่อยๆก็โอเคเด้เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
น่ะ โอ้ย ติงอยู่นอก <laughs> ติงอยู่นอก น้ำกะ เป็นตะกอนเนาะพอบ่มีเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเปิดออกข้างในใสอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย
อ๋อ
บ่เป็นหยัง
บ่ปานใดเนาะ
บ่ปานใด บ่ปานใดก็บ่เป็นหยังลุ้นกันต่อจ้ะ <laughs> อันนี้ไอ้แงะเนาะพอบ่มีเนาะ
ไอ้แงะครับนะ
<laughs> เด้อก็ได้เท่อยู่ดอก มาพอปอมีเอ้ยกุ้งเขาสุกลังเลย แต่ว่าเป็นกุ้งใสจ้ะ โอ้มีหอยแมงตับเต่า นะ อีกหลังจ้า เฮ้ย
บาทนี่ สองตัว
สองตัวจ้ะ
<laughs>
อย่าเพิ่งนับ
คือจังว่าใหญ่เติบเนาะ
แม่จ้ะสามอยู่พ่อปอมีกุ้งตัวหนึ่ง
<laughs> อ้าวลุ้นกันต่อหลังไม้เลยครับ
ลุ้นนำกันอีกจ้า
อ้าว สี่หาตัวตัวน้อยๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ลงมาทางนี้มีห้อยพี่น้องเขาสอนเนาะ
แม่นจ้า
ใบตองตักขึ้นจากน้ำยังเปียกๆอยู่ครับพี่น้อง
สงสัยตื่นเนาะ
อ้าวลุ้นมั้งครับ
เห็นน้ำกันจ้า
ท่านได้ยกโปอยู่ครับมื้อนี้
ต้องมีได้ยกละ
<laughs> มีแน่ครับหักบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะบ่ได้ยกโปก็ได้เทเรื่อยๆก็ดีได้พอบ่มี ที่ว่ากุ้งนี่เขาทุกหลังเลยจ้ะ
ลองมาใส่กลางคืนมึงบ่
แม่นบ่ลองบ่เออเอออุ้ย
อันเขาก็เป็นปลาสีเขาแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยนี่ตัวเพิ่นปัก ลอยอยู่ลอยอยู่
ลอยอยู่ครับพี่น้อง
เฮ้เฮ้บ่เนาะ
อ้าว คืออยู่ครับคืออยู่หลังนี้เนาะ
หลังนี้ โอ้ยมันก็มีล่ะพอบ่มี มันต้องได้ยินเสียงหัวละจ้า ถือกหลายก็หัวแห้งจ้ะพี่น้อง ถือกหน่อยก็หัวคือเก่าบ่ถือกก็หัว
แต่ว่าหัวคนละแบบครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ หนาวเป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง
ถือหลายกับหัวแบบยิ้มเปื่อยๆครับพี่น้อง
จ้ะ อุ้ยตัวนี้ ออกยากจ้ะน่าโอ้ยหาวดองดองจ้า อยู่
เศษใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ นั่นนั่น
อ้าว อุ้ยหลังนี้ครับ
ยกปอแล้วจ้า เพราะว่าเป็นใส่ไงพ่อปอมี่ โอ้ยให้พี่น้องเขาเบิ่งทางในแน่
ใส่ไงครับพี่น้อง
ตัวขาวๆเนาะ
เป็นปลาเก็ดแข็งกับปลาซิวเขาครับ
กุ้งก็มีจ้ะ
โยนอยู่เนาะ
แม่นจ้ะเดี๋ยวยกโปอยู่จ้ะพี่น้อง
หลังนี้สิขึ้นไปเทเองเทิงครับพี่น้อง เททั้งโขกเนาะ
จ้ะ
เขาไปใส่อยู่กลางเกาะเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะน้ำเพิ่นก็สิเป็นฟ้าๆเนาะพ่อปอมีเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าที่ลมสีใสจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศครึ้มจ้า เวลานี้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าตอนเช้าก็แดดจ้า
อ้าว
กลัวหมูเนาะพ่อปอมีเนาะ
ครับตั้งแต่ย่ามมากครับพี่น้อง
แม่นจ้า นี่
อ้าวชัวค่อยๆอยู่ครับ
จัวค่อยๆบ่พ่อปอมี บ่จวกจากตัว
โอ้เคยถือหลายกว่านี้เด้
แม่นจ้าแต่ว่ามื้อนี้ก็ลุ้นกันใจพี่น้อง
ครับมื้อนี้ก็ถือหลายที่สุดแล้วครับ
ยังอีกหลายหลังอยู่
อย่าเพิ่งนับเนาะ
แม่น เป็นจังได๋หลังนี้สิคือหลังมันหันบ่
<laughs> อ้าวลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
คือบ่คือบ่
เอ้ย
บ่คือ
ตัวเดียวขอรอครับ
บ่คือ
เอาเมียนเลยเด้อ
มันก็ต้องมีหลังถือหลังบ่ถือ
แต่ว่าก็เป็นวังเดียวกันแหล้วครับ
หัว
กับลังวังหันแมนครับผมครับ ลังวังหันใส่อยู่ไหนครับ ลังนี้ยางพาน้ำลงยามเลยครับพี่น้อง
รออยู่พอปอมี่
เอาลอยอยู่ ลอยอยู่ครับลอยอยู่ ใจเย็นใจเย็น
เห็นลอยอยู่นะ
อ้าว
ยังว่าเห็นลอย เนาะโอ้ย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 เลิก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  พี่
เทอยู่ถึงครับพี่น้อง
ทำไมเพิ่นลอยแห้งไอ้กั้ง
โอ้ไกลๆนี่ก็มีไอ้กังอยู่เนาะ
หากินไก่บ้านเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ อ้าว สีเครื่องกระติกแล้วครับพี่น้อง
หาสุดท้ายแฟนรอจึงบ่ แต่ว่าบ่ทันฮอดสุดท้ายเด้อจ้ะนี่
มีพี่น้องทักมา บ่รอจักมื้อพี่น้องวะ <laughs> อ้าว สวยอยู่ครับ เบื้องหลังนี่ครับ เป็นจะได๋
ลุ้นนำกัน
อ้าว
จังเห็นลอยๆ
เขาไกลๆเนาะจึงเห็นเนาะ อ้าว
ซ้ำนี่ก็ถือว่าไคแน่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
อ้าว ได้เทเรื่อยๆอยู่ครับ
โอ้ หาวดีแฮะ มื้อนี้อากาศครึ้มจ้ะพี่น้อง ณ เวลานี้เนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้ก็บ่าย 3เนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม
นะ
หน้าขาวงามแฮงเพิ่น
รออยู่ รออยู่
อ้าว รออยู่ครับ อู้ ปลาขอบ่
อย่าลืมใหม่เนาะ มันจะได้สิเข้าตุ่มเฮา
อ้าว เข้าอยู่ เข้าอยู่
โอเคอยู่จ้า
โอ้ มีเฒ่าแน่เนาะ
แม่นจ้ะ เฒ่าก็มีเฒ่าพร้อมจ้า ลาบได้บ่หึ
<laughs>
ลาบได้บ่
เอา ปีนเอาเลยเด้อ
จ้ะ สุดท้ายจ้ะพี่น้อง
ลุ้นนำกันเบิ่งครับ
สิรอบ่จ้ะ
<laughs> หม่องเก่าเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะ พอบ่มี บ่เป็นตะลอแฮะ
<laughs> อ้าว เป็นเฒ่าอีกแล้วครับหลังนี้
บ่รออีหลีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปลากระเดิดสามโต ปลาซิวตัวหนึ่ง
เอา เทเลยเด้อ
ยามใดเอ้ยสิรอเนาะ
<laughs> ไปสรุปผลงานเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้า
ครับผมก็ออกมาสรุปผลงานแจ้งๆ พี่แล้วเนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้า ยามครบเบิดทุกหลังแล้วจ้ะพี่น้อง 16 หลังคือเก่าเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็หากินไกลบ้านคือเก่าจ้ะพี่น้อง ข้างๆ ลำโดมก็สิเป็นป่ายางเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮาครับ ถือว่าเครื่องกระติกแล้วเนาะนี่เนาะ
จ้ะผลงานพอปามีจ้ะพี่น้อง
ก็จะเป็นปลาเก็ดแข็งปลาซิวเขาครับส่วนหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
มีปลากระเดิดแน่ปลากังแน่ครับ
กุ้งกุ้งพ่อปามี
ครับกุ้งกับเขาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ครับผมก็เป็นเรื่องปกติเนาะของการหากินหาอยากครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มีมือหมานมือบอครับ
แม่นจ้ะมื้อได้ถึกหลายกะยิ้มเป้ยๆเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ได้ยกโป้อยู่จ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้องหมานเครื่องกระติกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นกันเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องตามหาความมันเรื่อยๆเลยเนาะ
แม่นจ้า